สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าววันนี้เรามีประเด็นร้อน
ประเด็นร้อน <coughs> ร้อนมาก
เลยต้องดับกระหายประเด็นนี้ลงไป
ด้วยการกินน้ำ
ครับผมอ้าวนี่มีสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดี
อ่ะ
มอบน้ำดื่มให้เรา
ครับคือประเด็นมีอยู่ว่าคุณเคยสังเกตไหมเวลาแบบโฆษณาน้ำดื่ม
อืม
เวลาเขายกน้ำขึ้นมาดื่มงี้ เขากินยังไงให้มันมีเสียงแบบขนาดดัง ขนาดนั้น
อ่า
วันนี้เราก็เลยสงสัย แล้วเราก็จะมาหาวิธีกันว่ากินน้ำยังไงให้มันดังได้ขนาดนั้น
อ่าครับผม เหมือนว่าเป็นการสร้างความสดชื่นเพิ่มเข้าไป
ผมว่ามันประเด็นนี้น่าสนใจแต่ว่าไม่ไม่เคยมีใครมาสนใจไงมีแต่พวกผมมองเห็น เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการกินน้ำแบบปกติของคนให้ดูก่อน ปกติคนเรายกน้ำมาปั๊บดื่ม กลืนไม่ต้องมีเสียง
อ่า
แต่ถามว่าเอ๊ะทำไมโฆษณาน้ำดื่มมึงกินทำเหี้ยอะไรให้มันดังวึกขนาดนั้นกลัวไม่สด
โอ้โหกีตาร์เลย
กลัวไม่สดชื่น เมื่อกี้ผมลองก่อนจะอัดอัดรายการ
อ่าฮะ
ผมลองไปสองอึก ผมรู้สึกว่ามันมันมีความแตกต่าง
อ่าครับผม
มีความแตกต่าง เอางี้ละกันผมเดี๋ยวผมลองกินกัน ผมว่า
คนใหญ่เลยคนใหญ่เลย
หมดเทปนี้เนี่ยมีฉี่กัน หนักๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเอาเอาคอไปใกล้ๆไมค์แล้วกัน น่ะได้ยินไหม
จะไปรู้ไหมวะ
กูว่าไม่ได้ยินชัวร์แต่เอางี้เรามาเริ่มตั้งแต่ท่ายกน้ำนั่นต้องกินให้มีเสียง
เออ
จะมากินแบบ เงียบๆไม่ได้ ต้องกินให้มันดัง
แสดงความสดชื่นว่าได้รับน้ำเข้าไปแล้ว ใครจะกินต่อมึงเนี่ย มึงพ่นมึงพ่นเข้าไปเปล่าวะ เออ
นี่
นี่
พอกินปุ๊บสดชื่นมากๆต้องเลอ เอาละเราจะหาข้อสรุปกับเทปนี้ไม่ได้แล้ว คือเอาสังเกตจากปริมาณน้ำนะตอนนี้ เดี๋ยวผมจะกินน้ำทีละนิด นิดเดียวก่อนแล้วก็กินมากขึ้นแล้วกินมากขึ้นจะดูว่าไหนมันดังกว่ากันนะลองดู
อ่ะ
นี่มึงเดี๋ยวช่วยกันกินด้วยนะ นี่นะครับเริ่มจากขอบนี้เราจะกินนิดเดียวก่อนเอาแค่อึกเล็กๆพอ โอ้ไม่ได้ยินเลย แสดงว่าอึกเล็กไป
ปริมาณน้ำนี่เป็นปัจจัยหนึ่ง
น้อยน้อยมากแสดงว่าปริมาณน้ำนี่มีมีส่วนและมีส่วนเดี๋ยวให้คุณเคนวิเคราะห์แล้วกันโอเค
อ่า ครับผม
แล้วต่อไปเราจะกินเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะ
ขอแว่นนักวิทยาศาสตร์ มันจะใส่ได้อยู่ไหม
เริ่มดังขึ้น
มึงเลย
เริ่มดังขึ้นแต่ว่าแต่ว่ากูเลยไงอ่ะ
อืมอืม
อาจจะไม่เกี่ยวกับปัจจัยนี้เท่าไหร่แต่ว่าปริมาณน้ำแสดงว่าเริ่มมีผล
ใช่ใช่
เริ่มมีผลนะ เดี๋ยวต่อไปเราจะกินอึกใหญ่เลยอึกใหญ่ โอ้
เฮ้ยเสียงดังนะเนี่ย
อึกตะกี้ดังมากอึกตะกี้แสดงว่า
ถ้าเกิดยิ่งดื่มน้ำเข้าไปเยอะ
อ่ะแต่มันอยู่ที่จังหวะหายใจไหม จังหวะหายใจน่าจะเกี่ยวข้องเราลองกินอึกหนึ่งแล้วอึกอึกอึกสามทีดูอ่ะเพื่อจะดังกว่าเดิม
เออ
นี่กินเยอะนะเนี่ย
ปวดเยอะเลย
อืมอืม
อมไว้อมไว้แล้วแบ่งแบ่งกลืน
อืม อืมอืม
สามที
อืม
<laughs>
ผมว่า
อึกที่สาม
อึกสุดท้ายของการดื่มน้ำ
ผมว่าไม่ผมกินอะไรผมอยากกินน้ำเลย
จะดังสุดจะดังสุดน่าจะดังสุดเพราะว่า อ่ามันเป็นอึกที่เราต้องการแบบ สดชื่นมากอ่ะอ่า
<laughs> ก็นี่เป็นความสามารถส่วนตัวของ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พิธีกรหรือเปล่า
อีกทีเดียวเดี๋ยวเราจะได้ข้อสรุปแล้วแล้วเราจะไม่ยืดเยื้อรายการเราจะไม่ยืดเยื้อเพราะว่าเดี๋ยวจะปวดฉี่มากกว่านี้อ่ะลองดูลองใหม่
เพราะว่าปวดเยี่ยว
เนี่ยเดี๋ยวผมจะกินให้เยอะๆเลยเยอะๆเลยแล้วเดี๋ยวอึกสุดท้ายมาฟังกันว่ามันจะดังจริงหรือเปล่า
เอานี่เอาให้ถึงเอาให้ถึงสามล็อกนี่
สามบล็อกเลยเอาละแดกไปฉี่ไปอ่ะทีนี้ อือหือ
อมมาแล้วนะ
อืม
อันนี้แบ่งกี่อึก สามเหมือนเดิม
กูจะเลยอย่างเดียวเลยว่ะ
ลมหมด แต่รู้สึกว่าปริมาณน้ำเนี่ย
อาจจะไม่ใช่ละอาจจะไม่ใช่ประเด็นไหม
ก็มีส่วนเพราะว่าถ้าเกิดกินน้ำเยอะก็สามารถทำให้หรือว่าสร้างเสียง
มีส่วน อ่า
จากการกลืนได้มากกว่า
แต่ถ้ากินนิดเดียวเงี้ยลองกลืนน้ำลายดูก็จะรู้ว่ามันไม่มีเสียงหรอก
อืมอืมใช่
อืม แต่ประเด็นนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นประเด็นร้อน เอาไว้เทปหน้าเดี๋ยวเราจะหา ข้อ
ข้อสรุปข้อสรุปแต่ผมเชื่อว่าขณะที่มีคนดูอยู่เนี่ยต้องมีคนแบบกลืนน้ำลายตัวเองหลายๆทีเพราะว่า
ข้อสรุปมาให้ ถ้าคุณคุณ
รู้สึกหิวน้ำไปกับเราด้วย
อ่าหรือบางทีเนี่ยถ้าเกิดคุณสรุปได้นะ สรุปมาแล้วเดี๋ยวผมรอดูอยู่เนี่ย
<laughs>
อ้าวอ้าวอ้าวเทปนี้จบแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ